วันนี้ครับผมไฮครับจะมาออกรถใหม่ครับก็คือรถมอเตอร์ไซค์ของผมเองป๊าบ สวยไหมทุกคน หางานดีๆให้พ่อด้วยหาเงินให้พ่อด้วยลูก <laughs> เป็นมอไซค์คันแรกที่เป็นมือหนึ่งป้ายแดงที่ผมซื้อเองในชีวิตตบมือ เย้
HAII Diary
อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับขอต้อนรับเข้าสู่ HAII Diary นะครับวันนี้ครับผมไฮครับจะมาออกรถใหม่ครับก็คือรถมอเตอร์ไซค์ของผมเองเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้รู้สึกว่าดีใจมากๆนะครับเพราะว่าเราจะต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าสู่บ้านของเรานะฮะนี่เลย ป๊าบ สวยไหมทุกคน นี่คือเจ้า Zontes สามห้าศูนย์ อี ครับหล่อสู้ผมได้ปะ <laughs>
ทำไมถึงออกรถใหม่
ขายรถคันเก่าไปแล้วครับแต่มันมีที่มาที่ไปคือที่ขายไปเพราะว่ารถคันเก่าอ่ะมันอายุแบบประมาณสิบปีแล้วอ่ะทุกคนก็เลยรู้สึกว่าเราอยู่กับน้องมานานแล้วอย่างหนึ่งคือน้องก็ช่วยงานเรามาตลอดนะครับก็เลยรู้สึกว่าให้น้องไปพักก็คือเหมือนแบบส่งมอบให้คนอื่นดูแลต่อแล้วก็มาออกเจ้าคันใหม่ก็คือลูกคันใหม่ของผมเองก็คือเจ้า Zontes สามห้าศูนย์ อี คันนี้
แล้วทำไมต้องเป็นรุ่นนี้อะ
จริงๆแล้วอ่ะในตลาดมันมีหลายรุ่นมากในคลาสนี้แล้วก็เป็นตัวสกูตเตอร์ซึ่งก่อนหน้านี้ผมมาขี่แต่รถมีคลัตช์ใช่ไหมมันก็จะแบบ ซี ซี ก็สูงหลายคนสงสัยอยู่แล้วว่าทำไมผมต้องมาแบบขี่สกูตเตอร์แล้วมันแค่สามร้อยห้าสิบซีซีมันพอหรอเพราะว่าอะไรที่มาออกคันนี้คือด้วยรูปลักษณ์หน้าตาวันแรกที่เห็นนะคือแบบผมรู้สึกแบบปิ๊งรักเลยอะคันนี้คือแบบใช่เลยคันนี้แต่ก่อนหน้านี้ถามว่าดูรุ่นอื่นไหมดูนะแต่ว่าไปดูไปดูฟังก์ชันแล้วอะไรเอ่ยคือตัดสินใจว่าจะซื้อรุ่นอื่นแล้วด้วยแต่ว่าพอดีว่า Zontes เนี่ยมาออกมาทำรายการผลิตที่ไทยก็เลยเห็นปุ๊บเฮ้ยจังหวะดีก็เลยแบบลองมาดูในรูปก่อนแล้วก็มาดูคันจริงแล้วก็สรุปสุดท้ายก็คือเหมือนป้ายยาตัวเองไปในตัวโดนเจ้าคันนี้แล้วอย่างหนึ่งคือราคากับฟังก์ชันที่เขาให้มาถึงแม้ว่าเป็นอันนี้รถจีนนะครับทุกคนแต่ว่างานประกอบฟังก์ชันหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาให้มาดีแบบคุ้มกับราคามากกว่าถามว่าดีไหมดีและคุ้มราคามันก็เลยตอบโจทย์สำหรับตัวผม เอาละครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Zontes สามห้าศูนย์ อี นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการใช้งานของตัวรถนะครับคร่าวๆก่อนนะครับผม
อันนี้เป็นกุญแจรถนะครับ
กุญแจรถ
ครับผมเวลาเปิดเราก็กดปุ่มแดง
กดปุ่มแดงก่อนอ่าออกมันก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้
ใช่ครับ เวลาสตาร์ทเราก็กำเบรกกดสตาร์ทได้เลย
ครับ
เวลาดับรถเราก็กดปุ่มนี้เอง
ครับ
อันนี้เป็นระบบเปิดไฟครับ อันนี้เป็นพวกเปิดเบาะกับเปิดถังน้ำมันครับ
ถังน้ำมันอันนี้คือเปิดเบาะ
ครับผม
ปึ๊บ อ่าตัวถังน้ำมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เวลาบิดก็เหมือนพวกรถเก๋งเลยครับ
อ่า
เติมเป็นโซฮอล์เก้าห้า
โซฮอลเก้าห้าเก้าหนึ่งได้ไหมครับ
เก้าหนึ่งมันจะไม่ค่อยดี
ไม่แนะนำใช่ไหมพี่โอเค
นี้เป็นตัวสไลด์ชิวครับ
ครับ อ๋อนี่ ชิวไฟฟ้า
อันนี้ก็เป็นพวกไฟเลี้ยวครับอันนี้เป็นแต่
ครับ อืม
นี้เป็นไฟสูงไฟต่ำมีซับไฟให้ครับ
ครับ ครับ
นี่ก็เป็นปุ่ม set กับ reset ครับเลือกโหมด
อืม
อันนี้ก็เป็นเลือกทีมครับ อันนี้เป็นตั้งแสงหน้าจอครับ อันนี้ตั้งเป็น auto
อ่า ออโต้ไว้
อันนี้เป็นเชื่อมบลูทูธครับ
ครับ
อันนี้เป็นพวกลมยางครับเช็คอุณหภูมิ
อ๋อก็คือกดที่โหมดอย่างเดียวเลยใช่ไหมพี่
ลมยาง ใช่ครับ อันนี้เป็นตั้งภาษาครับ
อ่า
อันนี้เป็นสแกนเข้าดู เกี่ยวกับตัวรถครับ
ในแอปใช่ไหมครับอ๋อเขาเรียกว่า
ใช่
sync หน้าจอมันต้องทำยังไงพี่พี่รู้ไหม
ลิงก์อันนี้เขาจะมี ลิงก์ให้เรากดเข้าไป
อืมที่หมายถึงว่า sync sync มือถือกับอันนี้นะฮะ
ใช่ครับต้องเข้าไปดูใน
อืม ครับ
อันนี้เป็นรอบเครื่องครับอันนี้เป็นความเร็วอุณหภูมิยางครับ
ครับ อืม
ลมหน้ายางหลังก็มีล็อกคอนินใจ
อ๋อล็อกคอ
ล็อกคอ เราก็ เลี้ยวซ้ายก่อนแล้วก็กดค้าง
อ่าจะมีเสียงใช่ไหมได้ครับขอบคุณครับ ครับ กุญแจ ตึบ ขอให้หนูอยู่กับพี่แล้วอย่าดื้ออย่าซน <laughs> หางานดีๆให้พ่อด้วยหาเงินให้พ่อด้วยลูก <laughs> เพิ่งรู้ว่าฟังก์ชันตัวนี้เขา ออกแบบมาให้แบบสอดมือถืออ๋อไอ้ที่ผ่านมาคือเข้าใจว่ามันลมมันเข้าไม่ใช่โอเคสอดมือถือ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุจินนังวัตถุทานัง อาสวะ ขยาวะหะโหตุ
ลองนั่งแล้วอ่ะรู้สึกยังไงบ้าง
อันนี้นั่งครั้งแรกเลยนะเอาจริงๆเบาะมันนุ่มมากอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถามว่าข้อมูล detail ต่างๆอ่ะผมว่าเพื่อนๆหรือพี่ๆที่เป็นแบบยูทูบเบอร์หรือเป็นผู้ที่ให้ข้อมูลอ่ะผมคิดว่าเขาอ่ะให้ข้อมูลเยอะอยู่แล้วคือเพื่อนๆก็สามารถไปหาดูข้อมูลกับช่องอื่นๆได้เหมือนกันแต่ว่าช่องเนี้ยจะเป็นแบบ feeling ในการที่แบบผมแบบใช้งานจริงๆอ่ะความรู้สึกจริงๆไม่โกหกคันนี้เรียกได้ว่าเป็นมอไซค์คันแรกที่เป็นมือหนึ่งป้ายแดงที่ผมซื้อเองในชีวิตตบมือ เย้ เดี๋ยวผมขอตัวไป test รถก่อนนะครับทุกคนแล้วจะมาบอกความรู้สึกนะครับว่าเป็นยังไง เมื่อกี้ บิดมาประมาณสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงหน้าตึงเลยหน้าตึงเลย หยอกหยอกหยอกแค่กลับแค่นี้โอ้ย feeling เมื่อกี้ได้ลองขี่นิดนึงก็ถือว่าแบบสนุกแล้วอะ
หน้าตาถึงดูมีความสุขขนาดเนี้ย
ปกติปกติ
ปกติเหรอแววตาแกดูเป็นประกายมาก
ปกตินะ เฮ้ยอันนี้จริงๆแล้วผมแบบเป็นคนแบบปกติคือต่อให้ได้รถใหม่นี่ก็ถือว่าแบบก็ดีใจนะแต่ก็ก็ดีอะ
ไม่เคยเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะ
แต่ประเด็นคือเดี๋ยวผมคงต้องไปเติมน้ำมันแล้วครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาไม่ได้เติมน้ำมันมาให้ไฟแดงกระพริบอยู่เลย อันนี้คือลงทุนไปปะไม่มีสปอนเซอร์นะครับทุกคนเพื่อนๆอันนี้คือซื้อเองนะจ่ายเงินเอง
จริงๆแล้วเนี่ยแค่ได้แค่หมวกกันน็อกใช่ไหมครับ
อ้าวพี่รู้ได้ไงจริงๆแล้วนี่ผมนี่ Limited Edition
ใช่ไหมครับ
ใช่ใบเดียวในโลก
เลยต้องมาออกรถ
ถูกแล้วดูหันใบเดียวในโลก นะฮะลงทุนมากซื้อใช้เองรีวิวเองจ่ายตังเองครับก็สามารถเข้าได้นะครับใครมีอะไรอยากให้รีวิวคันนี้หรือว่าจ้างไปเที่ยวที่ไหนต้องการคอนเทนต์อะไรจ้างมาได้นะครับ HAII Diary ต้อนรับครับนี่ ก็คือคนเข้าไปได้นะก็คือคนเข้าไปได้นะอันเนี้ย
ลองดิ
มีคนทำแล้วอ่ะ คันนี้กว่าจะได้เอาจริงๆแค่ทำเรื่องเดินเอกสารน่ะใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งแล้วรอวันออกรถเนี่ยอีกเดือนหนึ่งคิดมาก่อนทั้งหมดสามเดือนกว่าจะได้คันนี้มาแล้ววันนี้ครับผมก็ได้หมวกกันน็อกใบนั้นครับเพื่อนๆผมก็ได้หมวกกันน็อกใบนั้นครับเพื่อนๆหมวกที่ตั้งใจเอาไว้โอ้โห ใหม่มากใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วไม่มีเซ็ตใดๆครับถ้าเซ็ตแล้วก็คือไม่มีหรอกแบบเปิดฝาทำน้ำมันไม่ได้อะ
เมื่อกี้เปิดได้ไงอ่ะ
พี่เขาช่วย <laughs> พี่เขาบอกว่าเอ้ยมันต้องกดหรือเปล่ากดไม่ได้พี่เขามาทำให้เลยแล้วพี่เขากดปุ๊บลงปรับเรียบร้อยได้
ซึ่งรถเป็นของใคร
ของผมเจ้าของเปิดไม่ได้แต่คนอื่นเปิดได้แต่คนอื่นเปิดได้
ทำไมถึงชอบมอเตอร์ไซค์
เอาจริงๆแล้วเวลาว่างๆเนี่ยผมเป็นคนชอบขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วชอบมาตั้งแต่เด็กก็เลยก็ว่าได้แล้วคือแบบพ่อสนับสนุนด้วยคือเคยแข่งสมัยแบบเด็กๆแบบตัวเท่านี้เด็กไปปะ โอเคก็คือเด็กๆแบบประมาณแบบ เจ็ดแปด ขวบอะครับแล้วก็เลยมันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจทำให้เราแบบชอบขับขี่มอเตอร์ไซค์ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงทุกวันนี้ครับแล้วก็ถึงแม้ทุกวันนี้เราก็ขี่มอเตอร์ไซค์แบบเวลาว่างๆเวลากลางคืนเราได้เหมือนเสพบรรยากาศได้ชมเมืองตอนกลางคืนหรือว่ากลางวันเนี่ยผมก็ถึงแม้ว่าไม่ได้ขี่เที่ยวอย่างเดียวเราก็ใช้งานกับเขาด้วยเหมือนกันเจ้ามอเตอร์ไซค์ครับผมก็เลยรู้สึกว่าผูกพันกับมอเตอร์ไซค์แล้วรู้สึกว่าการขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเหมือนเราเป็นอิสระไปไหนก็ได้จอดตรงไหนก็ได้แวะพักตรงไหนก็ได้จะไปไกลแค่ไหนก็ได้ครับผมก็เลยรู้สึกว่านี่แหละมันคือชีวิตอิสระที่เราต้องการเพราะว่าทำงานมาก็เหนื่อยแล้วมันก็เหมือนเป็น passion สำหรับตัวผมด้วยในการขี่มอเตอร์ไซค์ครับอีกอย่างหนึ่งเลยคือผมมีมอเตอร์ไซค์คันใหม่แล้วต้องติดตามแล้วนะครับเพราะว่าผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์คันนี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือทำกิจกรรมที่ไหนด้วยรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะมาดูกันดีกว่าว่า อี พี หน้าหรือ อี พี ต่อๆไปเนี่ยคอนเทนต์เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เจ้าคันนี้เนี่ยผมจะพาน้องไปไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ เครื่องแรงอยู่เหมือนกันนะ แค่เสียงก็แบบ
เวลาว่างๆเนี่ยไฮชอบขับรถออกไปในเมืองฮะ ขับไปเรื่อยๆ เรารู้สึกว่าเราได้พักสมองจากหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง บางทีมันได้เห็นวิถีชีวิตของผู้คนในสมัยนี้ ที่บางทีเราอ่ะไม่ได้เห็นครับ มันถือว่าเป็นได้ทั้งการผ่อนคลาย และการเรียนรู้ไปด้วยในตัวครับ และต่อจากนี้ผมมีมอไซค์แล้ว คอนเทนต์ของช่องเราครับไฮจะพาไปทำกิจกรรมด้วยมอไซค์คันนี้ จะมีกิจกรรมอะไรบ้างเนี่ย ติดตามกันนะจ๊ะ แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุกแล้วครับ
Haii Diary